นี่ค่ะพี่น้องน้ำเต้าป่าค่ะพี่น้อง เห็นมาจอดอันพักรถเข้าปั๊มน้ำมันค่ะ ก็เลยเห็น มาเข้าห้องน้ำก็เลยมาเห็น นี่ค่ะพี่น้องลูกสวยงาม ลูกดกดกบ่ฮู้ว่ากินได้หรือกินบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง นั่นนะคะพี่น้อง ลูกงามงาม น้ำเต้าป่า เขาเรียกว่าน้ำเต้าป่า ก็เลยไม่รู้ก็เลยเดินมาถาม <laughs> มาถามจุดสนใจค่ะพี่น้องก็เลยมาถามเบิ่ง ก็ว่าน้ำเต้าป่า นะคะพี่น้องเนาะ